สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกับผม MOSKUNG อีกแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนะครับ ก็ผมจะมารีวิวสกินของ ValorPass ซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นะครับ มีทั้งหมด สาม สกินนะครับ สกินที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นสกินของซาต้านะครับ ระดับ limited สีส้มนะครับผม เป็นสมาชิกแห่งดวงดาวนะครับผม สภาแห่งดวงดาวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวสกินนะครับ ว่าจะมีเอฟเฟกต์สกิล เอฟเฟกต์เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับการรีวิวซาต้านะครับผม ก็เริ่มจากสกิลหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ เป็นการปล่อยนกออกไปนะครับผม ที่ต่างกับสกินก่อนนะครับ ปล่อยเหมือนลูกบอลไปนะครับผม ไปก็สกิลสองนะครับ เป็นทอร์นาโดนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ก็เสียงเอฟเฟกต์สกินก็เปลี่ยนไปนะครับผม นี่ครับผม ตีธรรมดาก็เปลี่ยนเสียง เสียงเอฟเฟกต์นะครับผม ต่อไปเรามาดู ultimate skill นะครับผม นี่ครับผม เอฟเฟกต์สกิลก็อลังการมากเลยนะครับผม สำหรับสกิล ultimate skill นะครับ นี่ครับผม ก็อลังการ ก็อลังการอยู่นะครับผม สำหรับสกินซาต้าใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับสกินซาต้านะครับ ใน ValorPass ซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปตัวถัดไปกันเลยนะครับผม เป็นสกินของทิวเลนนะครับผม ก็สำหรับตัวถัดไปก็เป็นทิวเลนนะครับผม เป็นชุดมังกรไฟนะครับ สกินระดับ limited เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับสกิลหนึ่งนะครับ เป็นการปล่อยนะครับผม ปล่อยเหมือนลูกบอลไปนะครับ สามลูกนะครับผม ก็เอฟเฟกต์เสียงสกิลก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปด้วยนะครับ สำหรับเก็บ stack ครบก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นเหมือนลูกกระตาสักอย่างนะครับ เหมือนลูกกระตาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ สำหรับ skill สองนะครับ ก็เป็นการ blink นะครับผม แล้วก็เก็บ stack ให้ครบห้า stack นะครับ เอ้ยสี่ stack นะครับผม แล้วก็การยิงธรรมดานะครับ เอฟเฟกต์เสียง skin ก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ สำหรับ Ultimate Skill นะครับ ก็เป็นการปล่อย Thunderbird ออกไปนะครับผม นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของทิวเลนใน ValorPass ซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปตัวถัดไปเลยนะครับ เป็นตีมี่นะครับผม ก็เรามาอยู่การรีวิว skin ในตัวที่สามนะครับของ ValorPass ซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นะครับผม เป็น skin ของตีมี่นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูการตีธรรมดาก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ สำหรับ skill หนึ่งนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนนะครับผม skill หนึ่งก็ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผม ก็เหมือนเดิมธรรมดานะครับ ต่อไปก็ skill สองนะครับ เป็นการดึงนะครับ ตัวเองไปหาศัตรูนะครับ stun นะครับผม ประมาณหนึ่งวิได้นะครับผม skill สองก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ skill ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับผม ก็ skill เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับ Ultimate Skill นะครับ เป็นชุบเกิดให้เพื่อนนะครับผม ก็อยู่ประมาณสามวิได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับผม เอฟเฟกต์ skill ก็ยังธรรมดาเหมือนเดิมนะครับผม เปลี่ยนแค่รูปร่างเฉยๆนะครับ รูปร่าง skill เฉยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวสกิน ของ ValorPass ซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นะครับผม ผมก็รีวิวไม่ค่อยเก่งนะครับผม ก็ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ